พร้อมค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนๆ แม่หมอนิกิ ดู ดวงคริปโต นะครับก็คำถามแรกนะครับคำถามแรกที่มีคนฝากมานะครับ ก็คือว่า ภาพรวมนะครับภาพรวมตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่คนอยากหลายคนอยากรู้ มาแล้วมาแล้ว เข้าไปดูกันใกล้ๆ
อืม The World Queen of Wands The Devil คือ อืม ภาพรวมของตลาดคริปโตเนี่ย มันคือ The World The World เนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆที่แบบ มันบรรเจิดเอาเงี้ยกัน คือมันเลิศมันมันมันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของสิ่งที่ดี
อืม อืม
โดยโดยสิ่งที่ผ่านโดยตัวของมันน่ะ
อืม
แต่ณเวลานี้เนี่ยเราอ่ะเป็นจุดที่ต้อง นั่งแล้วก็จับตามองดูว่าจะเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาพเนี้ย Queen of Wands เนี่ยแปลว่า นั่งทับมือ
อืมนะครับมือ
นั่งทับมือ แต่ไม่ใช่นั่งทับมือแบบว่า ไม่สนใจอะไรนะ คือ มีแมวดำเนี่ย แมวดำเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรเซนส์จิตสัมผัส หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเหมือนแบบ sixth sense อะ
คล้ายๆ Sixth Sense อ่ะเออ
คล้ายๆกับเออเพราะแต่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ Wand เนี่ยไม้เนี่ยจะเกี่ยวกับการที่แบบเหมือนกับ work take action อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
คือเราอะนั่งทับมือ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องคอยแบบว่า พร้อมลุยอะพร้อมลุย
อืมเตรียมตัวเตรียมตัว
มันมี เออเตรียมตัวพร้อมลุยแล้วก็ติดตามข่าวสถานการณ์แล้วก็แบบเหมือนกับ อะไรรอบๆตัว
อืม
แต่ The Devil เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือช่วงเนี้ยด้วยความที่ตลาดมัน มันผูกกับหลายอย่างผูกกับหลายอย่างในที่นี้เนี่ย
อืม
มันหมายความว่า มันมีแบบ คนหรือว่า อะไรสักอย่างก็จะอธิบายยังไงดีองค์กร
อืม
something หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนเข้ามา อยู่ในโลกคริปโตเนี้ย
อืม
โดยที่มันแยกกันไม่ออกมันเหมือนกับว่าณตั้งแต่เร็วๆนี้เลยอ่ะ
อืม อืม
มันถึงเหมือนตอนนี้แล้วด้วยซ้ำอ่ะแบบกับระยะอันใกล้เนี้ยมันจะมี ปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาผูกกับโลกคริปโตไปด้วยกันอ่ะ
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ตลาดคริปโตแบบ ดำเนิน ไปตามทิศทางนั้นน่ะ ถ้าจะแปลง่ายๆกับข่าวที่เกิดขึ้นนะนะ
อืม
ก็คือเร็วๆเนี้ยมันจะมีองค์กรหลายๆองค์กร คือไม่ว่าจะเป็นแบบพวก กลุ่มนายทุนขนาดใหญ่แบบว่า อี ที เอฟ หรือว่าแบบระดับแบบประเทศหรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆอันที่เข้ามาเห็นใช่ป่ะที่แบบเหมือนกับว่าแบบเปลี่ยนมีมีรับ บี ที ซี เป็น currency อะไรเงี้ยคือมันจะมีอะไรแบบนั้นอะเข้ามาอีกหลายอย่างเลยอะ
อืม
เออดังนั้นอะมันมันก็เลย เหมือนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความแบบโลภและผลประโยชน์ที่มันจะแยกกันไม่ออกอะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไว้
อืม ได้ งั้นงั้นงั้นควรทำตัวยังไงฮะนักนักลงทุนช่วงนี้ควรทำตัวยังไงมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหม
ค่ะ โอเค
อืม
ก็ จริงๆดูเพราะไม่ไพ่ใบนี้นี่ไม่น่าเป็นห่วงเลย
อืม
เพราะว่ามัน มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนได้เงินแล้วก็เป็นไพ่เกี่ยวกับแบบลักษณะการช่วยเหลือกันลักษณะของครอบครัว
อืม
หรือว่า จะพูดว่าไงเดียเพราะถ้าเป็นไพ่ใบนี้มันจะเป็นลักษณะของการ support กันอะ
อืม
คือ คือ ใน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 โลกคริปโตอะเหรียญนู้นเหรียญนี้หรือคนในหลายๆองค์กรอะคือ ถึงเราจะรู้หรือไม่รู้อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาทำงานร่วมกันหลายๆคนน่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยแบบเร็วกว่าที่เรา
อืม
คาดคิดว่ามันจะเป็นอีกอะ
อืม
เออ ประมาณนั้นอะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็เหมือนไพ่ใบใบเนี้ยค่ะที่บอกว่าแบบ
อืม
Queen of Wands
อืม
ให้นั่งทับมือเตรียมตัวไว้
อืม
แล้วก็แบบเออนั่งทับมือแต่แล้วก็คือแบบ
อืม
ถ้าถ้ามันมีเหตุอะไรมาเราก็พร้อมที่จะลุยอะไรมันนะ
โอเค
ประมาณนั้นนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามแรก โอเคค่ะคำถามต่อไปนะครับก็ บี ที ซี บี ที ซี แนวโน้มเป็นยังไง
อืม คือ บี ที ซี เนี่ยมันเป็นเหรียญที่แบบถ้ามี The, The Empress ออกมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในไพ่ที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุด
อืม
เนกอะปะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเปรียบเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเหมือนผู้หญิงที่กำลังแบบตั้งครรภ์เนี่ยหรอปะที่แบบว่าเป็นในช่วงที่เขาแบบ
อ่าฮะ
เรียกว่าอะไรเหมือนงอกงามที่สุดปะ
เออ
อะไรประมาณนั้น
โอเค
คือเป็นเหรียญที่แบบ คือ บี ที ซี นี่มันดีอยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดถึงเลยในแง่ของแบบพื้นฐานหรือสิ่งที่มันเป็นของมันนะแต่ในในในขณะนี้เนี่ย เอ่อ มันเหมือนเป็นช่วงที่ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายระหกระเหินแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนิดนึงอ่ะ จะอธิบายไงดีนอ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของ การทำงานของ บี ที ซี ซึ่งจะต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐาน แล้วก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่นิดนึง
อืม อืม
เออ ถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์เนี้ย มันอาจจะเกี่ยวกับ สายขุด
อืม
สายขุดที่ต้องมีการโยกย้ายจากจีน
อืม
ไป somewhere ที่แบบ
อืม ปลอดภัยกว่า
ที่มันปลอดภัยกว่านั้นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะช่วงนี้มันจะเลยระหกระเหินนิดนึงแบบว่ามันจะตะกุกตะกัก
อืม
มันจะเหมือนกับเนื้อออกปะมันเหมือนกับว่าช่วงที่แบบ
อืม
เราต้องแบบย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นเพื่อที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่มัน
อืม
เออมันก็จะแบบยุกยิกยุกยิกนิดนึงแต่ว่า
อืม
เร็วๆนี้เลยอะ เร็วนี้อาจจะไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะแต่แบบระยะสั้นอะ
อืม อืม
คือมันเป็น magician มันจะเมื่อมันลงหลัก มันเป็นเหมือน magician เนี่ยคือไพ่เบอร์หนึ่งด้วยแล้วเห็นป่ะ magician จะมีมี cups มีดาบมีไม้มีเหรียญ
อืมมันครบอ่ะ
คือเป็น ครบแปลว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่แบบดีโคตรโคตรคือมีทุกอย่างครบมือพร้อมมือเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย
อืม
บี ที ซี มันจะแบบ อย่างที่เราเห็นแหละมัน sideway
อืม
อยู่ก็ช่วงนี้มันอาจจะต้องแบบทนระหกระเหินนิดนึง
อืม อืม
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวระยะสั้นเนี้ยมันโอเคชัวร์
ได้ได้งั้นมีคำถามย่อยสองคำถามคำถามแรกคือไอ้พวกสายโฮโดเนี่ยทำทำควรทำตัวไงพิเศษไหม
สาย HODL ตอนนี้ ก็ต้อง balance <laughs> สิ่งที่ที่ที่มีไปก่อนนะเพราะ
อืม
HODL ไม่ขายใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีคลื่นลมเยอะไง เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีบางส่วนที่มันดอยอยู่
อืม อืม
เราก็ต้องแบบ balance กับตัวอื่น
อืม
หรือเราอาจจะแบบ ทำการ short ครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกกำไรหรือว่าจะ
อืม
short หรือว่าจะ ถ้ามัน dip ลงลงเราอาจจะซื้อเพิ่มไหมเพื่อทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเหมือนเหมือนไม่ดอยเยอะอะเออ
อืม
คือเราก็ต้องเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ balance ไอ้นี่ของเราไปอะ
อืม
เออโดยที่มันก็จะมีคลื่นลมเนี่ยมันก็ระหกระเหินมันก็จะอะไรอะไรนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมโอเคงั้น
อืม
สายโฮโดไปแล้วนะครับอีกสายหนึ่งสายเทรด
อือฮึ
คำแนะนำของสายเทรดนะโอ้โห
คือสายเทรดเนี่ย ต้องเรียนรู้ที่จะแบบว่า <laughs> สงบสงบหน่อย บางที มัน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 อาจจะไม่ใช่ เวลาที่เราจะมาแบบนึกออกไหม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรขึ้นขึ้นลงลงแบบจะเทรดเทรดอยู่นั่นน่ะมัน เออบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะนั่งทับมือบ้างนะคะ เออหรือถ้าถ้าเทรดเนี่ยมันก็จะได้นิดๆหน่อยๆอ่ะจุกจุกจิกจิกอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นช่วง ที่เหมาะกับการเทรดขนาดนั้นอ่ะในในตอนนี้ระยะสั้นนี้นะคะแบบ
อืม อืม
ถ้าได้ตังค์อาจจะได้แบบ จุกจิกจุกจิก
เออได้มาเป็นเศษอะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นล้ำซ้ำไม่ได้เป็นกอบกำนะ
เออได้เป็นเศษ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยความที่แบบ
อ่า อืม อืม
มันมันกำลังจะย้ายมันจะเปลี่ยนแปลงมันจะเริ่มต้น
อ่า
เออมันเหมือนกับว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงทรงๆอ่ะอืม
โอเคนะครับก็ขอบคุณมากค่ะ
ทรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูก่อนว่าอีกนานไหมอยากรู้ว่าอีกนานเพราะ
อีกเหรอ อีกนานไหมอีกนานไหม
ก็รอเหมือนกันไง
อีกนานไหม
ว่ามันจะจะ sideway นานไหมเพราะรอบที่แล้วประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเราเปิดมาบอกว่ามันจะ
อ่า โอเค
sideway นานไง
อืม
เออ
นานไหมโอ้โหดูนานเนี่ย
คือมันดูนานว่ะ
อืม
เออเพราะว่าไพ่ใบเนี้ยมันเหมือนกับว่าแบบนี่เห็นไหม บี ที ซี มันก็อย่างดีของมันดีอะไรเงี้ยแต่ใจเรารู้สึกว่าแบบเฮียแม่งไม่รอดแล้วไปหาทางอื่นที่เป็น
อืม
ไปเอาดาบหน้าดีกว่าไหมหรือว่าไป
อืมอืม
หา location ใหม่ไหมเออแม่งช่างแม่ง
อืม
บี ที ซี ละ
อืม
แม่งนานแล้วพี่ดาวก็บอกว่านาน
อืม อืม
แต่ด้วยความที่อีเนี่ยถ้านี้มันถ้าตรงเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับ
อืม
พวก miner จริงอะ ที่เป็นการแบบเหมือนต้องย้ายย้ายการขุดไปถิ่นฐานอื่นอะ
อืม อืม
อันนี้คือคิดแบบไม่ใช่ไพ่นะ
อืม
ถ้ามันต้องย้ายจริงมันคงใช้เวลาเป็นหลักเดือนปะ อัน
ไม่แน่นะการ set up process ใหม่อ่า
อันนี้ก็ไม่แน่อันนี้ไม่แน่เออก็ คือ บี ซี สักพักเลยค่ะไม่ใช่เร็วๆนี้
โอเค
แล้วแล้วมันจะขึ้นไหมขึ้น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 ไหมขึ้นไหมขึ้นไหมหรือยังไง
ขึ้นไหม
คือ บี ที ซี นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า จะมาก็มาเลยนะ
อืม
เก็ตปะแบบว่า
อืม
เออ คือมันเหมือนกับเป็น อะไรที่ predict ไม่ได้ขนาดนั้นว่าแบบ
อืม
เออมันค่อยๆขึ้นแล้วมันขึ้นตลอดไปคือมันเป็นเหรียญที่แบบอยู่ดีมันจะปังมันก็จะปังมันจะลงมันก็จะลงอ่ะอืม
อืม
ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นธรรมชาติของมันแหละที่เป็นมาตลอด
โอเค โอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ เอคำถามต่อไปนะคะ อี ที เอช คำถามเดียวกันค่ะ อี ที เอช เลย มีแนวโน้มไหมแนวโน้ม อี ที เอช แล้วก็ การ ควรจะทำตัวยังไงเอาขอแนวขอแนวโน้มก่อนแนวโน้มก่อนแนวโน้มของ
อันแรกคืออะไรนะ
อี ที เอช
อืม ถ้าเป็นช่วงนี้ อี ที เอช จะ ตอนนี้อ่ะ อืม ตอนนี้จะแบบเหมือนมันจะไม่ได้โอเคขนาดนั้นอะเหมือนแบบช่วงก่อนอันนี้ก็จะ ยุกยิกยิกกวนใจตอนนี้ก็จะเป็นรู้สึกแบบเออจะเอายังไงวะนอนไม่หลับถ้าเกิดว่าใครที่แบบ all in กับ อี ที เอช ช่วงนี้จะรู้สึกแบบนอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยหลับนิดนึงคิดมาก
อืมนอนไหมครับภาพชัดเจนมาก
<laughs> ใช่คิดมาก เออ แล้วก็แต่ว่าคิดมากอันเนี้ยเนี่ยนะมันหมายความว่า คิดมากเกินความเป็นจริง
อืม
นิดหนึ่งคือเครียดเกินความเป็นจริงแต่
อืม
อี ที เอช เนี่ยรอเลยรอเลย
อืมรอเลยนะเอาลูกดีนะ
เอาลุกดีเอาลุกเลิศคือแบบว่ามัน
เออ เออ
มัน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 เตรียมพร้อมที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ออกไปสู่โลกกว้าง
อืม
มันแปลว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่า
อืม
up level ขึ้นมา
อืม
อืม
อืมฟังดูดีงั้นงั้น
นะคะ
ควรทำตัวไงคะช่วงนี้
คือช่วงนี้ก็จะเศร้าๆหน่อยนะคะ แต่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  บางที จำไว้เสมอเลย เห็นป่ะตอนนี้เรานอนไม่หลับแล้วมีเรื่องวุ่นวายใจจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆบางทีให้ให้เราอะมองเห็นข้อดีบ้างเนี่ยเห็นไหม
อืม
เราไปโฟกัสแต่เรื่องที่แบบชิบหายแล้วมันจะลงมันจะตายมันจะ โอ้ยคู่แข่งก็เยอะ everything แย่หมดเราไปโฟกัสตรงนั้นแต่ให้เราไปโฟกัสที่จุดดีบ้างช่วงนี้คือต้องหัด
อืม อืม อืม
หัดตั้งสติแล้วก็มองจุดดีๆของ อี ที เอช บ้างเห็นไหมว่ามันจะทำอะไรในอนาคตเนี่ยต้องหันมามองบ้าง
อืม โอเคดีนะก็มอง positive บ้าง
ใช่หัดได้มอง positive กับ อี ที เอช บ้างค่ะ
โอเค
แล้วแต่ยังไงมันจะเตรียมพร้อมที่จะเหมือนกับว่า take off ไป
อืม
สักอย่างหนึ่งอยู่แล้ว
โอเคได้ค่ะ
ก็ก็ทรงดีอยู่ค่ะ อี ที เอช
ได้เคขอบคุณมากค่ะ
จะดูอะไรเพิ่มไหม อี ที เอช
ไม่ไม่มีไอเดียพอละแค่นี้ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่าโอเคค่ะเมื่อกี้มีต่อนิดนึง
มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงอยากรู้ คือหลายๆคนบอกว่าเอิ่ม อี ที เอช อาจจะเป็นตัวดึงตลาดในรอบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีแบบว่า นักลงทุนรายใหญ่เริ่มเข้ามาสนใจ อี ที เอช เนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับ
อืม
อี ที เอช คะระยะ
อืม
น่าจะเป็นระยะกลางแหละ คงไม่สั้นหรอก
อืม
โอ้ รวย
อืม รวยเดี๋ยว
Queen of Cups อะ
อืม
เออ ดูดิ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นคนที่แบบเหมือนหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์ทรัพย์เขาเรียกอะไร
อืม
แก้วแหวนเงินทอง
asset เหรออ๋อเหรออืม
เยอะหน่อยนะอืม
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันเงินเยอะอะ
อืมอืม
เออ ก็ ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องเงินมา ก็ น่าจะ น่าจะรับทรัพย์อยู่ประมาณนึงนะคะ
อืมอืม
อืม
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้เลคเชอร์หมดแค่นี้แล้วค่ะ โอเคคำถามต่อไปค่ะเป็นของ ADA Cardano ว่า แนวโน้ม เป็นยังไงบ้างครับ เราเจอกันอีกแล้วนะ
อืมไพ่อันนี้ออกมาบ่อยเพราะว่า มันจะเป็นเหลียวเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินได้ตังค์โดยที่เหมือนแบบว่า มีแบบเป็นเหมือนการเป็น family อะไรอย่างเงี้ยอืม คือ Cardano ตอนนี้ น่าจะเป็นหนึ่งในเหรียญที่แบบแข็ง ที่สุด ได้รับการ support โดยที่มันไม่ใช่ support ด้วยความที่แบบอยากได้เงินอย่างเดียว get ปะมันเป็นความการ support แบบ
อืม
มีความสัมพันธ์ ฉัน ครอบครัวอธิบายยังไงดีเป็นมิตรอะเป็นมิตรเหมือนสมมุติแบบโอเคสมมติเราอย่างเงี้ยเราเราซื้อ
อืมเป็นมิตรอ่ะ
coin Cardano ใช่ไหม
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่าแบบ เออคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยอยากจะได้ตังค์อยากได้ตังค์ของเขาอย่างเดียวให้มันขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
ไม่ใช่อะคือสำหรับอันนี้คือเปรียบไพ่ใบนี้นะ
อืม อืม
ส่วนตัวเราคือเหมือนกับว่าเออเราเห็นว่าโปรเจกต์นี้มันดีทีม เขามันเหมือนทำอะไร ดีๆให้กับโลกแบบเออมีความเชื่อในชาวสาวเซนซันอะไรอย่างนี้
อืม ก็มีอุดมการณ์นะนะ
เออมีรวมการเราก็เลยยินดีที่จะซื้อเหรียญนี้โดยที่โอเคอยากมันให้มันขึ้นมันขึ้นอยู่แล้วแต่แบบเรา เรารู้สึกเหมือนแบบเรา support เขาด้วยความ มีมีเขาเรียกอะไรมีใจมีใจให้อ่ะ
อืม
เอออธิบายอย่างนั้นอะ ลักษณะนั้นอะอืมแต่ว่ามันแข็ง
อืม อืม
ช่วงก่อนหน้านี้มันก็ คือเขาทำงานกันเร็วนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะเขางานละเอียดไงคนชอบบอกว่าแบบเอ้ยช้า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 อะไรเงี้ยแต่เขาก็
อืม อืม
ประมาณว่าตรงไทม์ไลน์อยู่นะแบบเร็วๆนี้นะ
อืมอืม อืม
ส่วนในอนาคตเนี่ยคือเขาจะมี product อะไรออกมาเยอะเลย
อืม
มีแบบ ลักษณะของ work ไง
อืม
ถ้าเป็น Wands เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ work ไง
อืม
คือเขาก็จะมีแบบ เนื้องานออกมาอีก เยอะ
อืมงั้นงั้นควรทำตัวไงดีฮะ
นะคะ ทำตัวยังไง
อืม โอ้โหมาแล้วอีกแล้วเราเจออีกแล้ว
อืม อืม คือไพ่ Devil เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่นะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับ มันจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนกับกิเลส
อืม
อืมลักษณะแบบกิเลสแบบนี้เช่นแบบเรื่องรักโลภโกรธหลงอะไรประมาณนี้
อืม อืม
อืม ช่วงเนี้ย อย่าพึ่ง ไปโลภอะไรมาก
อืม
นั่งทับมือ
อีกแล้วนะฮะ
<laughs> ให้นั่งทับมือไปก่อน
อืมประโยคยอดฮิตนะฮะช่วงนี้
เออ แล้วก็แล้วก็สังเกตสถานการณ์นะคะ
อืม อืม
อืมคือแบบพร้อมลุย
อืม
แล้วก็ เชื่อในเชื่อในเชื่อในจิตจะลางลางสังหรณ์ลางสังหรณ์ของเรามาเราแต่ให้รู้ว่า
อืม อืม
เหมือนเหมือนเราก็มีกิเลสอยู่อะเก็ตปะ
อืมอืม
เออทำอะไรคือเหมือนเหมือนเหมือนตั้งสติแต่ว่า เราเหมือนให้รู้ตัว
อืม
อืมว่าว่าว่ามันมีกิเลสอยู่นะในในในนี้อะไรเงี้ย
อืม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 
แต่ว่า ในในที่สุดแล้วอะถ้าเราเรียนรู้ที่จะนั่งทับมือเป็นอะ
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าแบบอย่าให้กิเลสเรามาครอบงำเราอะ
อืม
เราก็จะได้ฉลองนะคะ
อืม
ในระยะเวลาที่ ไม่น่าจะนานขนาดนั้น
อืม
อืมใช่
ฟังดูดี
ฟังดูโอเคเลยนะสำหรับเหรียญนี้อ่ะสำหรับสายสายเทรดใช่ไหมนี่คือสายโฮโดป่ะเนี่ย
อืม Cardano นะจ๊ะ เอาโดแล้วทั่วไปทั่วไปอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ได้แล้วสายเทรดอ่ะ
อยากรู้สายเทรด
อ่ะเปิดให้ไปหนึ่งสำหรับสายเทรด
เปิดได้สายเทรดก็ได้เปิดได้สายเทรด
สายเทรดใบนี้คือได้ตังค์นะ แต่ว่ามันจะแบบเหมือนเรา enjoy กับการทำ process นั้น แล้วก็ได้ได้ ได้ได้นี่ไปด้วย
อืม
เออ ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับอันนี้
โอเคได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ ก็เหรียญสุดท้ายนะคะ ของคืนนี้นะคะ Dogecoin ค่ะ คนทำแนวโน้มเป็นไงบ้างคะแนวโน้มแนวโน้ม Dogecoin
อืม คือไพ่ออกมาเหมือนรอบที่แล้วเลย ไพ่ King of Swords
อืม
คือไพ่ไพ่สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม มันของดอชรู้สึกว่าจะเปิดไพ่ไม่
อืม
King of Swords ก็อะไรคล้ายๆที่มันเป็น Family เดียวกันเนี่ย
อืม
ที่บอกว่าอืมผู้ชายรุ่นใหญ่
อืม
คนนั้นอะ
อืม
เขายังไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
อะไรเกี่ยวกับ Doge เหมือนกัน ที่อาทิตย์ที่แล้วเราเปิดไว้ประมาณเนี้ย
อืม
ที่มันมาแบบถามว่าเขาอะไรยังไงจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็ที่ผ่านมามันเปิดเหมือนเหมือนรอบที่แล้วอะไพ่มันอยู่ในในเขากำลังอะไรใช่ปะตอนนี้คือเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย คือเขาก็คิดคิดอยู่
อืม
แต่เดี๋ยวเนี่ยตอนเนี้ยเลยแบบเร็วๆนี้แบบโคตรเร็วๆนี้อะ
อืม
มันอาจจะมีอะไรที่ออกมาให้เราเซอร์ไพรส์
อืม
ถ้าเป็น hanging hanging man เนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับลักษณะเหมือนแบบว่า creativity ทำอะไรไม่เหมือนใคร
อืม
คือเดี๋ยวมันอาจจะมีอะไรให้เราได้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 เห็นเกี่ยวกับ Dogecoin ที่อาจจะไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับที่อื่น อาจจะมีข่าวอะไรก็เราก็ลองสังเกตดูนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สภาพของตลาดในระยะเนี้ย
อืม
เพราะว่า บี ที ซี มันเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหม มันมีปัจจัยหลายอย่าง คือเขาเรียกว่าอะไรอะสภาพของ เออปัจจัยภายนอกเหรียญ Doge อะมันค่อนข้าง ค่อนข้างแบบ เออขึ้นลมสูงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับอีกเหรียญหนึ่งที่เปิดไปตอนแรกเหรียญอะไรวะที่แบบว่ามันก็ต้องเหมือน balance อะเออจะลองจะลองดูว่าจะทำยังไงจะ
ก็บี ที ซี นะ อืม
จะ short จะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนละ
อืม อืม
หรือจะซื้อตัวอื่นหรือว่าจะ เก็บเหลือหรือว่าจะไปแบบเหมือนฝากฝากไว้ที่ไหนก็
อืม อืม
ต้องก็ balance ตัวเองกันละกัน
ได้
อืม
งั้นมีมีคำแนะนำสำหรับสาย HODL หรือสายเทรดไหมน่าจะเป็นสายเทรดเนาะโดโดช
อืม ก็ลองเปิดดูโอ้
เดี๋ยวดูดิอืม
เจ็บ
เจ็บ
เมื่อกี้บอกว่าให้เป็นส่วนมากเป็นสายเทรดใช่ไหม
ใช่เป็นสายเทรดนะ
สายเทรดนี่เจ็บ
เจ็บอ่ะ
เจ็บแต่ว่า เอ่อสิบดาบอะมันแปลว่าเจ็บแล้วจบไงมัน
อืม
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันจบ
อืมอืมเจ็บตัวจบอันนี้ดี
เออคือมันแปลว่าเหมือนแบบ จุดจบอะ
อืม
แต่ว่ามันมันพอเปิดมาอันต่อมามันเป็น Wheel of Fortune เนี่ยเพราะฉะนั้นอะให้เราคิดว่าเอออะไรที่แม่งจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะ
อืม
เออมันมันมันเป็นเหมือนแบบลิขิตว่ามันเป็นอย่างนี้อะ
อืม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 
เออแต่ถ้าถ้าเจ็บเนี่ยมันคือเจ็บแล้วจบนะสำหรับสายเทรดอะ
อืม
อูแต่สายสำหรับ Doge นี่ เทรดน่ากลัวอยู่นะ
อืม
อืม
ก็ระมัดระวังนะฮะ
ใช่เราระวังเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไพ่นี้มันเหมือนกับคู่กันน่ะสมมติว่าเราเป็นสายเทรดใช่ไหมแล้วเราเจ็บแต่ว่าคือ Wheel of Fortune เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับว่าแบบแล้วแต่ดวงอะเพราะฉะนั้นเราเป็นสายเทรดอะคือถ้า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 เข้ามาเทรดใน
อืม
Doge อะมันเหมือนวัดดวงอยู่แล้วอะไพ่นี้มันก็บอกว่าเออมาก็วัดดวงไง
อืม อืม ก็วัดดวงต่อไป
ก็อะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับมันจะเกิดเพราะมันอืม
ได้
ค่ะ
นะแขกแม่หมอนิกิก็ขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ
สำหรับคำถามเหรียญอื่นๆก็ message กันเข้ามานะคะ
ใช่
message กันเข้ามา
เขาไม่รู้ว่าจะเปิดเหรียญอะไรดีนะคะ
เออนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆ
ใช่ ต้องขอโทษด้วยที่หายไปประมาณ
กดกระดิ่งกดกระดิ่งไว้ด้วย เออ
ประมาณ
สัก
สักสองสองสองอาทิตย์เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาทำให้ไม่ไม่สบาย
สองอาทิตย์ เออ นะคะ โอเค นะคะ
<laughs> ก็นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่
พบกันใหม่ค่ะขอบคุณมากบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย